ขับรถไปกินลมไปนะครับ กินลมชมวิว สองข้างทางมีแต่บ่อกุ้ง จะไปไหนเนี่ย GPS มันจะพาไปมั่วว่ะ ดูถนนข้างหน้า ขับรถตาม GPS บางทีก็ ก็รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ตั้งไว้แล้วเนี่ย มันก็จะพาไปในจุดที่ใกล้ที่สุดอะแต่ว่าถนนนะมันอาจจะเป็นถนนเส้นที่สองเส้นที่สามอย่างเงี้ย อันนี้เราก็กำลังจะไปนะครับ เราจับ GPS ไปในอีกจุดหนึ่ง แต่รู้สึกมันพามา ยังไงไม่รู้อ่ะ มันเหมือนไม่ใช่เส้นหลักอ่ะ เอ้า คันนี้จอดทำไม โอ้โหข้างนอกสิบล้อครับ สิบล้อ อืม ดูดิ ถนนเส้นเล็กๆอ่ะมันจะพาไปไหนวะนะ มันจะถึงจุดหมายหรือเปล่า มีแต่บ่อกุ้งทั้งนั้นเลย เดี๋ยวก็ได้จับกุ้งแล้วครับเราจะไปไหนกันดีครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะไปถึง ที่ไหนแล้วอ่ะ
In three hundred meters, turn left.
สามร้อยเมตร